สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ was built in 1927 BE วัดพระธาตุดอยสุเทพ was built in 1927 BE หมายถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยถูกสร้างในปีพ.ศ. 1927 นะครับคำว่า was built was built แปลว่าถูกสร้างนะครับ ส่วน BE นั้นย่อมาจาก Buddhist era นะครับ Buddhist era แปลว่าพุทธศักราชนะครับพญากือนา the sixth king of the Lanna Kingdom พญากือนา the sixth of the Lanna Kingdom หมายความว่าพระยากือนานะครับ คือกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งอาณาจักรล้านนานะครับคำว่า the sixth king ก็คือกษัตริย์องค์ที่ 6 ส่วนล้านนา Kingdom ก็คืออาณาจักรล้านนานั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ก็ประมาณเชียงรายเชียงใหม่นี่แหละครับ He has brought the Buddha's relics to be enshrined here. He has brought the Buddha's relics to be enshrined here. หมายความว่าพระองค์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่นี่นะครับ พระองค์เนี่ยก็คือพระยากือนานะครับคำว่า the Buddha's relics ก็คือพระบรมสารีริกธาตุ ส่วน enshrine enshrine หมายถึงประดิษฐานหรือบูชานะครับ คล้ายๆขึ้นหิ้งบูชาทำนองนี้นะครับ ซึ่งการอัญเชิญของพญากือนานั้นนะครับ ก็มีวิธีของท่าน เดี๋ยวเราจะกล่าวในช่วงต่อไปนะครับ He kept the relics that he had for 13 years. He kept the relics that he had for 13 years. พระองค์ทรงเก็บพระบรมสารีริกธาตุอยู่ 13 ปี เก็บไว้ 13 ปีนะครับคำว่า kept kept เป็น past ของ keep นะครับ keep แปลว่าเก็บนะฮะเก็บไว้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับทำไมถึงเก็บไว้นานถึง 13 ปี อันนี้ก็ต้องไปค้นคว้าต่อนะครับ He kept the relics that he had for 13 years. He prayed to find a place where the Buddha's relics were enshrined. He prayed to find a place where the Buddha's relics were enshrined. ก็คือพระองค์นั้นทรงอธิษฐานเสี่ยงทายนะครับ เพื่อหาสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับคำว่า prayed pray แปลว่าสวดหรืออธิษฐานนะครับ เติม ed ลงไปเพราะว่าเป็นอดีตนะครับ Find a place ก็คือหาสถานที่ find แปลว่าหานะครับ a place ก็คือสถานที่ find a place หาสถานที่ ซึ่งการหาสถานที่โดยการเสี่ยงทายนั้น ท่านได้อธิษฐานและก็การอัญเชิญนั้นก็จะมีช้างเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ When he reached Doi Suthep, he yelled three times, turned around three times, and fell down. When he ในที่นี้หมายถึงช้างนะครับ When he reached Doi Suthep, he yelled three times, turned around three times, and fell down. เมื่อช้างมาถึงดอยสุเทพ ช้างร้องสามครั้ง หมุนรอบตัวสามครั้งแล้วจึงล้มลงนะครับคำว่า yell yell แปลว่า ตะโกนนะครับ ตะโกนโห่ร้อง ส่วน turn turned turned around นะครับ ก็คือหมุนรอบ turn เติม ed ก็เป็นอดีตนะครับ นี่แหละครับก็คือการเสี่ยงทายโดยการให้ช้างนั้นนะครับ ได้หาสถานที่นะครับ เมื่อเดินขึ้นมาถึงดอยสุเทพแล้ว ก็ร้องสามครั้งหมุนรอบสามครั้งแล้วก็ล้มลง He had to dig the soil 8 cubits deep and 6 wa 3 cubits wide. He had he หมายถึงพระองค์พระยาคือกือนานะครับ He had to dig the soil 8 cubits deep and 6 wa 3 cubits wide. พระองค์ทรงให้ขุดดินเนี่ยลึก 8 ศอก กว้าง 6 วา 3 ศอกคำว่า dig dig the soil ก็คือขุดดินนะครับ ส่วน cubit เนี่ยเป็นหน่วยโบราณนะยาวประมาณ 18ถึง22 นิ้ว ก็คือประมาณ 1 ศอกนั่นแหละครับ การขุดหลุมลงไปนะครับ ก็เพื่อที่จะวางรากฐานให้แข็งแรงนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะต้องประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งคือพูดง่ายๆว่าจะต้องอยู่กันอีกยาวนานนะครับ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จะมีผู้คนมาสักการะบูชากันเนืองแน่นนะครับ When the excavation is complete, take six large stone platforms and place them in a square shape in the hole. When the excavation is complete, take six large stone platforms and place them in a square shape in the hole. เมื่อขุดเสร็จแล้วก็เอาแท่นหินเนี่ยแท่นใหญ่เลยนะครับ 6 แท่น มาวางเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนรูปหีบใหญ่ไว้ในหลุมนะครับคำว่า excavation excavation ก็คือการเจาะการขุดนะครับ ส่วน complete complete ก็คือสมบูรณ์หรือเสร็จนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงหนาแน่น แน่นหนานะครับ เพราะว่าเมื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ จะต้องมีการสร้างเจดีย์ขึ้นมาครอบด้วยนะครับ Therefore, the Buddha's relics were brought to be enshrined and then filled with stones. Therefore, the Buddha's relics were brought to be enshrined and then filled with stones. จากนั้นอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานแล้วถมด้วยหินนะครับคำว่า therefore หมายถึงเนื่องจากนั้นหรือดังนั้นหรือฉะนั้นอะไรทำนองนี้นะครับ ส่วน fill นะครับ F I L L fill แปลว่าเติม filled filled ก็คือเป็นอดีตนะครับ fill filled with stones ก็ถมหินลงไปนะครับ เพื่อความแข็งแรงและเพื่อความปลอดภัยนะครับ สามารถอยู่ได้นานนะครับ คือพูดง่ายๆ สร้างแล้วก็ต้องสร้างให้แข็งแรงเลยนะครับ ก็คิดดูนะครับ อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ได้สบายๆเลยนะครับ After that, a pagoda with a height of 10 meters was built to cover it. After that, a pagoda with a height of 10 meters was built to cover it. หลังจากนั้นได้ก่อพระเจดีย์สูง 5 วาครอบบนนั้นนะครับ Pagoda Pagoda ก็หมายถึงเจดีย์นะครับ ส่วน 1 วาเนี่ย 1 วาเท่ากับ 4 ศอก หรือเท่ากับ 2 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตราหรือเอามาเทียบนะครับ ให้เห็นภาพนิดหนึ่ง คือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ สามารถ ก่อเจดีย์สูง 5 วาหรือ 10 เมตรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับ เพราะว่าเทคนิคการก่อสร้างในสมัยก่อนนั้นก็ไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าจะสังเกตว่ามีความคงทนมีความแข็งแรงอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันนี้ได้สบายนะครับ For this reason, Jews and women are prohibited from entering the area. For this reason, Jews and women are prohibited from entering the area. ด้วยเหตุนี้นะครับจึงห้ามพุทธศาสนิกชนและสตรีเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับคำว่า prohibited prohibit ก็คือห้าม prohibited ก็คือต้องห้ามนะครับ enter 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 ก็แปลว่าเข้าไปนะครับ enter นี่ก็เป็นประโยคนะครับ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมและให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ